จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาสิพาพ่อแม่พี่น้องมาชมบรรยากาศอยู่ทุ่งนาเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็เป็นวันอังคารเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ทางหนองคายทางอัน บ้านแม่บ้านนี่ก็แดดแอมแซมคือเก่าล่ะค่ะก็ไคอยู่ค่ะมื้อนี้บ่แดดคือมื้อวานพ่อแม่พี่น้อง แดดอยู่แต่ว่าก็ลมเนาะค่ะเนาะ ลมวีวีอยู่ค่ะ บรรยากาศอยู่ท้องทุ่งนาเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แม่บ้านสิพายางไปส้มอัน ตั๊กแตนเนาะค่ะเนาะ แม่บ้านสิพามาส้มตั๊กแตนเด้อค่ะเด้อ หลังจากที่เพิ่นโค้มกันมาหลายมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะ อันมื้อนี้ก็เป็นว่างไข่มื้อที่สองค่ะ มื้ออื่นแม่บ้านก็สิได้เอาออกเนาะค่ะเนาะเอาออกฮอนเอาไข่พ่อแม่พี่น้อง เอาไข่ออกแล้วก็สิได้เอาโตเพิ่นออกพ่อแม่พี่น้องแล้วก็รุ่นใหม่ก็เข้ามาเนาะค่ะเนาะ รุ่นใหม่กำลังบ่อค่ะกำลังน้อยๆอยู่ แม่บ้านก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งคือกันเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นหู้จ้องป้องแกงแป้งหลายแล้วนะคะเนาะ วันนี้เป็นวันไข่วันที่สองแล้วค่ะ เอารุ่นนี้ออกแล้วรุ่นน้อยก็เข้ามาเนาะค่ะเนาะ มีสองรุ่นเดี๋ยวแม่บ้านสิพายางไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อกำลังเพาะกำลังน้อยๆเอาออกใหม่ค่ะของก็ออกเมื่อวานนี่ รุ่นต่อไปเนาะค่ะเนาะรุ่นน้องถัดไป อันนี้ก็เป็นคอกอนุบาลเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแม่บ้านสิเอาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ห้องก็ออกเมื่อวานนี่ค่ะน้อยๆอยู่ เพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดห่านให้ว่าทันได้แล้วเนาะค่ะเนาะก็เลยเอามาใส่ไว้นี่ก่อนเอาอันรุ่นใหญ่เพิ่นออกอ้ายเอี้ยเพิ่นออกแล้วยังค่อยสิเอารุ่นน้องเขาแทนเนาะค่ะเนาะ ห้องก็เบาะเมื่อวานนี่ค่ะ อันนี้เป็นรุ่นน้องเนาะค่ะเนาะ รุ่นใหญ่ก็มีสองข้อค่ะ เอาออกมาหยังออกมาหยังออกมาหยัง ใส่ล่ะบ่เห็นซ้ำ นี่จ้ารุ่นใหญ่อีกคอกหนึ่ง เพิ่นกำลังสิจับคู่เนาะค่ะเนาะเพิ่นบ่ทันได้ไข่ดอก เพิ่นเพิ่งสิจับคู่ เพิ่งกำลังจับคู่เนาะค่ะเนาะ ยังบ่ทันได้ไข่ค่ะ กำลังจับคู่กัน สิประมาณนี้แหละค่ะ อยู่ทุ่งนาครอบครัวอีสานนอนนาเนาะค่ะเนาะ ก็เลี้ยงไว้พอได้กินพ่อแม่พี่น้องเฮาบ่เลี้ยงก็บ่ได้กินอีหยังซุมื้อนี้ เบิ่งติละแดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแดดแอมแซมเนาะค่ะเนาะ ไปไปไปเอามาหาเขาคอกนอนเว้นกาแดดแล้ว บอกต้องต้นกล้าไปเอาอันกล้วยมาเขาคอกนอนเว้นพ่อแม่พี่น้องมันแดดแล้ว4 โมง 5 โมงเช้าแล้ว ไปเอาน้องมาเข้าคอกนอนเวน พูนจานลามไปล้อห่วยพุ่น ปังแรงปังแรงอยู่ทางต้นอยู่ข้าพุ่นละ ฝนก็บ่ตกมาอีกนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไข่อยู่ค่ะตกว่าหันกันหญ้ากำลังโป่งไข่อยู่ เป็นประมาณนี้แหละค่ะ พอบ้านเพิ่นกันก่อข้างล่างบ้านได้แล้วอยู่พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ไปปลูกอ้อยให้เพิ่น ไปปลูกอ้อยให้เพิ่นทางท่ามพุ่นละค่ะ เฮ็ดไปนำหาเงินไปนำพ่อแม่พี่น้องมีแต่เฮ็ดอะไรกันปงบ่ทันเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดไปนำหาเงินไปนำเฮ็ดก่อมือละน้อยไป จ้าพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะที่มาเป็นกำลังแรงใจพวกเฮาตลอดมาเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้กันเด้อค่ะเด้อคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้แม่บ้านก็ได้กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ